สวัสดีค่ะชั้นป3ทุกคนนะคะอบานาบนี้นะคะจะเป็นคาบของวิชาสุขศึกษาน,น,นะลูกนะสัปดาห์ที่แล้วครูส่งคลิปไปให้จะเป็นคลิปของเรื่องการเจริญเติบโตใช่ไหมคะ,ะแล้วก็การวัดน้ำหนักการชั่งน้ำหนักการวัดส่วนสูงใช่ไหมการเทียบเกณฑ์มาตรฐานทีนี้เราลองมาแลกเปลี่ยนกันดูซิว่านักเรียนเนี่ยตอนนี้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ท,ที่เท่าไหร่ลูกอ่าอ้วนไปหรือเปล่าสมส่วนไหมอ,อยู่ในอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่ดีหรือเปล่านะแล้วลองมาลองดูซิว่าของตัวเองอ่ะเป็นยังไงนะเออต่อไปเรื่องต่อไปที่เราจะเรียนนะคะก็จะเป็นเรื่องปัจจัยปัจจัยการเจริญเติบโตอาการเจริญเติบโตของเราเนี่ยก็จะต้องมีอะไรคะ ก็จะต้องมีขีดจํากัดในการาก็จะต้องมีขีดก็ต้องมีสิ่งแวดล้อมอา่ามันก็จะต้องเกิดจากสิ่งแวดล้อมต่างๆนะที่จะทําให้เราเนี่ยสามารถจเจริญเติบโตได้อา่าเจริญเติบโตแบบไหนนะเออปัจจัยของการจเจริญเติบโตเนี่ยนักเรียนจะลองสังเกตจากาแต่ละคนเนี่ยก็จะมีรูปร่างที่แตกต่างกันใช่ไหมคะบางคนก็อาจจะ อ้วนท้วมสมบูรณนะ์เนอะบางคนก็อาจจะตัวเล็กผอมอ่าบางคนก็อาจจะสูงใช่ไหมคะอ่าบางคนก็อาจจะตัวเตี้ยหน่อยนึงนั่นเองอ่าซึ่งรูปร่างลักษณะแบบเนี้ยอ่ามันก็จะเกิดปัดจจัยอ่าที่สําคัญอยู่หลายอย่างเลยอ่าอยู่สองอย่างนะคะก็คือก็จะเป็นทางกรรมพันธุ์แล้วก็สิ่งแวดล้อมอ่าเรามาทวนกันก่อนการจเจริญเติบโตอ่านักเรียนเห็นไหมคะ การเจริญเติบโตเนี่ยเขาก็จะแบ่งออกเป็นช่วงวัยใช่ไหมอ่นานี่ยก็จะเป็นวัยทารกใช่ไหมลูกอ่าแล้วก็เป็นวัยอะไรไวัยเด็กแล้วก็จะเป็นวัยวัยรุ่นอ่าก็จะเป็นวัยผู้ใหญ่อ่าก็จะเป็นทํางานไปเรื่อยๆเลยแหลอ่าแล้เรียนภาษาอังกฤษนะ ก็จะเริ่มจากการเกิดจนการแก่ใช่ไหมก็จะเกิดแก่เออนะทีนี้น,นักเรียนลองสังเกตดูนะว่าการจเจริญเติบโต,ตของเราเป็นยังไงคะมันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมลกูกอ่าทั้งผู้ชายและผู้หญิงเลยอ่านักเรียนดูซิต้นไม้จะเป็นยังไงการจเจริญเติบโตของต้นไม้เป็นยังไงคะอ่ามันก็จะเริ่มจากต้นกล้าเล็กๆอ่าแล้วก็ มาเป็นต้นขนาดใหญ่ขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้นลยเรื่อยๆนั่นเองนะคะอ่านะักเรียนลองดูซิว่าการเจริญเติบโตของคนกับของต้นไม้เนี่ยมันมีความเหมือนแล้วก็แตกต่างกันยังไงคะอ่ามันก็จะคล้ายๆกันเลยใช่ไหมคะอ่าก็จะเกิดจากต้นเล็กๆไปสู่ขนาดใหญ่นั่นเองนะอ่า ต่อไปก็คืออะไรคะคําตอบของมันก็คืออะไรอ๋อเพราะต้นไม้เนี่ยจะ,จะเจริญเติบโตได้ต้นไม้ต้องทําอะไรคะต้นไม้ก็ต้องกินอาหารใช่ไหมออเราเนี่ยจะเจริญเติบโตได้เราก็ต้องอะไรคะเราก็ต้องกินอาหารเหมือนกันนะลูกนะอ่ามันดังนั้นคนกับต้นไม้เนี่ยก็จะเจริญเติบโตคลค้ายๆอ่ะซึ่ง ปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตนะคะเราก็จะแบ่งได้ออกเป็น2ปัจจัยหลักนะคะนั่นก็คืออะไรลูกปัจจัยภายนอกกับปัจจัยภายในนั่นเองอ่ะปัจจัยภายนอกคืออะไรปัจจัยภเออปัจจัยภะเนดูปัจจัยภายในกันก่อนอ่ะปัจจัยภายในก็คืออะไรคะก็คือ กรรมพันธุ์ของเรานั่นเองนะลูกนะกรรมพันธุ์ก็คือกาสิ่งที่เราได้รับาการถ่ายทอดมาจากพ่อกับแม่ของเราอย่างเช่นอะไรลูกมีรูปร่างสูงรูปร่างเตี้ยมีผมหยิกผมตรงผิวขาวอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่อยู่ในตัวเราเนี่ยมันจะไม่สามารถแก้ไขได้ ออคือถ้าเราผมยิกขึ้นมาเนี่ยอ่ามันเราก็จะไม่สามารถแก้ไขไปได้ว่าเออเราเราจะผมทําไมเราถึงจะไม่ผมตรงเหมนะือนเพื่อนนะอะแต่่นักเรียนนักเรียนอาจจะค้านครูใช่ไหมว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไงในเมื่ออะในเมื่อพี่ฉันเนี่ยบางทีเนี่ยอพี่ฉันเมื่อก่อนเนี่ยพี่ฉันไม่เคยมีดั้งเลยเออแต่ตอนเนี้ยพี่ฉันอ่ะดั้งเนี่ยขึ้นสูงขึ้นมาอ่า ลูกอ่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเขาเรียกว่าการปรุงแต่งอ่าหรือเราสามารถปรับปรุงให้มันดีขึ้นแต่เราไม่สามารถเปลี่ยนได้ให้ลูกอ่าซึ่ง เราปรับปรุงเนี่ยอ่าดั้งตอนที่เราไม่มีใช่ไหมเราจะเราจะทําให้มันมีขึ้นเราต้องมีอะไรเราต้องมีซิลิโคนหรือมีอะไรเข้าไปยัดเพื่อที่จะให้มันสูงขึ้นนะลูกเราไม่สามารถไปดึงกระดูกตรงนี้ของเราให้มันขึ้นมาได้นะคะอย่างผมยิกอ่าเมื่อก่อนผมพี่หนูก็ยิกอ่าแต่ทําไมตอนเนี้ยพี่หนูว่าผมตรงมากเลยอ่าคั่วขีโมอ่าผมอ่า ผมที่พี่หนูผมตรงได้ก็เพราะว่าไปทำอะไรลูกไปทำการยืดหรือทำให้มันเปลี่ยนโดยปฏิกิริยาทางเคมีมันอาจจะไม่ถาวรไปตลอดชีวิตแต่ถ้าแต่ถ้าคนที่ผมตรงอ่ะมันก็จะตรงเลยไปตลอดชีวิตใช่ไหมคะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นปัจจัยภายในนะลูกนะก็คือรูปร่างหน้าตาของเรานั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นปัจจัยภายนอกซึ่งปัจจัยภายนอกคืออะไรปัจจัยภายนอกก็คือสิ่งที่อยู่สิ่งที่อยู่รอบตัวเราเลยนะเช่นอะไรสภาพแวดลอ้อมการกินอาหารการดื่มน้ําอากาศการพักผ่อนของเรานั่นเองการออกกําลังกายอะไรเป็นต้นนะคะสิ่งเหล่านี้่ต่อไปก็คือลองมาดูอันแรกก่อนเลยนะ ก็คือการกินอาหารใช่ไหมลูกอ่าซึ่งอาหารเนี่ยมันก็จะเป็นปัจจัยของการเจริญเติบโตคือที่สําคัญเลยนะคะทีนี้ก็คือถ้าเรากินอาหารที่มันมีประโยชน์นะมันก็จะทําให้เราเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ดีนะลูกนะแต่ถ้าเรากินอาหารที่ไม่มีประโยชน์อ่าก็จะทําให้เรา การจเจริญเติบโตของเราเนี่ยไม่ดีเท่าที่ควรนะคะดังนั้นครูก็จะย้ำนักเรียนบ่อยๆเลยว่าให้นักเรียนกินอาหารให้ครบห้ามูเออโดยกินเนี่ยให้กินในปริมาณที่เหมาะสมนะคะไม่กินเยอะจนเกินไปไม่กินน้อยจนเกินไปนะคะโดยเราต้องเลือกกินอาหารที่มันหลากหลายนะคะเน้นกินข้าว <c oughs> เป็นหลัก นั่นเองนะอ่ะเน้นกินข้าวเป็นหลักนั่นเองนะคะแล้วก็กินผักผลไม้เป็นประจำที่สำคัญเลยดื่มนมทุกวันนะลูกก่อนนอนดื่มนมทุกวันนะคะอ่าต่อไปเป็นการดื่มน้ำอ่าการดื่มน้ำเนี่ยนักเรียนเนี่ย น,น้ำที่ดีที่สุดนะลูกก็คือจะเป็นน้ําเปล่านะคะควรหลีกเลี่ยงพวกน้ําโคก้กน้ําอัดลมนะคะซึ่งไอ้พวกนั้นเนี่ยมันก็อาจจะทําให้เราอะไรมันก็จะมีน้ําตาลเยอะใช่ไหมคะอาจจะทําให้เราเกิดโรคอ้วนได้นั่นเองนะคะต่อไปเป็นการออกกําลังกายการออกกําลังกายเนี่ยถือเป็นกิจกรรมเนี่ยที่ทําให้เราเนี่ย แข็งแรงเออมีการเจริญเติบโตที่ดีนะคะมีรูปร่างที่สมส่วนอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทําให้เราแข็งแรงนั่นเองนะคะซึ่งการออกกําลังกายเนี่ยเราก็ควรจะปฏิบัติอย่างนี้อ่าไม่ไม่ควรหักหุมเกินไปนะคะหนึ่งก็คือออกกําลังกายเป็นประจำอย่างน้อย3ถึง5วันต่อสัปดาห์ปฏิบัติ ปฏิบัตินานอย่างน้อยครั้งละ30นาทีอาสอออกกาลังกายหรือเล่นกีฬาตามความชอบความถนัดของนักเรียนให้เหมาะสมกับวัยนะคะ 3. ออกกําลังกายให้ครบทุกส่วนเพื่อการเจริญเติบโตที่สมส่วนนั่นเองต่อไปเป็นการพักผ่อนนะคะการพักผ่อนเนี่ยเป็นการช่วยทําให้อวัยวะของเราเนี่ย ได้ผ่อนคลายาจากความเหนื่อยล้านะคะสําหรับคนที่พักผ่อนไม่เพียงพอนะลูกมันก็จะทําให้ร่างกายของเราเนี่ยมีการเจริญเติบโตช้าแล้วก็งดมิดง่ายด้วยนะคะสําหรับวิธีการพักผ่อนที่ดีที่สุดก็คือการอะไรการนอนหลับขณะที่เราหลับเนี่ยร่างกายจะผลิตฮอร์โมนที่ทําหน้าที่ควบคุมการเจริญเติบโตร่างกายของเรานะคะดังนั้นในแต่ละวันเนี่ยนักเรียนเนี่ย ควรนอนหลับอย่างน้อยวันละ8ถึง10ชั่วโมงนะลูกนะอาแล้วก็นอนนอนในที่ที่มีอากาศถ่ายเทยได้สะดวกนะคะมันก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนะคะอะจบหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะสรุปบทเรียนที่เราได้ก็คือปัจจัยที่มีผลการต่อการจเจริญเติบโตของเราเนี่ยก็คืออะไร สิ่งที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็สามารถพัฒนาความสามารถโดยมีปัจจัยจากสิ่งต่างๆที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีตามวัยของเรานะคะสามารถดำรงเราแล้วเราเราเนี่ยสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขนะทีนี้อ่ะต่อไปสุดท้ายนะคะ ครูจะสั่งงานนะลูกนะโดยให้นักเรียนเขียนเ,เขียนลงสมุดทำแบบฝึกหน้าที่16ลงสมุดนะคะโดยข้อที่1ทำข้อที่1แล้วลูกชวนคิดชวนทำนักเรียนเห็นไหมอ่าเขาบอกว่าใช่นักเรียนเนี่ยสังเกตตัวเองแล้วบอกว่ามีการเจริญเติบโตที่ดีหรือไม่อ่านักเรียนมีการเจริญเติบโตที่ดีไหมอ่า2 อ่ะก็คือจเจริญเติบโตที่ดีก็คือยังไงอ่าสมส่วนหรือเปล่าอ่ากินอาหารให้ครบผ้าหมู่ไหมอ่าแล้วก็ยังไงอ่ะอ่าออกกาลังกายเป็นประจําหรือเปล่าอ่าเนี่ยก็คือสิ่งที่ทาให้นักเรียนเนี่ยสิ่งที่ทําให้นักเรียนเนี่ยจเจริญเติบโตที่ดีนะคะต่อไปเป็นสํารวจว่าปัจจัยใดที่ ัจจัยอะไรบ้างที่ทําให้นักเรียนเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ดีและมีการเจริญเติบโตที่ไม่ดีทีี่่ไมดอะถ้าสมมุติว่าอันแรกเนี่ยนักเรียนสังเกตว่านักเรียนมีการเจริญเติบโตที่ดีไหมก็คือสมมุติอ่ครูใช่ไหมไม่ดีเพราะครูเนี่ยอ้วนออแล้วนักเรียนก็มาดูข้อสอง สมมติว่าครูอ้วนใช่ไหมลูกอ่าเหตุผลเพราะอะไรทําไมครูถึงอ้วนอ่าครูกินน้ำอารมณ์ครูกินแต่ขนมปงังครูกินแต่ขนมครูไม่กินข้าวครูไม่ออกกําลังกายอ่ะอันนี้ก็คือปัจจัยที่ทําให้ครูเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ไม่ดีนะคะอ่าต่อไปข้อที่3ให้นักเรียนดูรูปภาพแล้วบอกว่าสิ่งเหล่านี้มีผลต่อการเจริญเติบโตหรือไม่แล้วบันทึกลงสมุดอ่านักเรียนก็เขียนบันทึกลงไปข้อข้อที่หนึ่ง ภาพเด็กกำลังอะไรดื่มนมอ่าแล้วก็แล้วก็วกนักเรียนก็เขียนว่าตอบตอบอ่ะสิ่งเหล่านี้มีผลต,ต่ตอการเจริญเติบโตยังไงการดื่มนมเป็นสิ่งที่ดีสามารถทำให้อ่าร่างกายแข็งแรงแล้วก็จเจริญเติบโตได้สมวัยอ่าข้อไปสองกินอะไร ขนมโดนัทโดนัทโดนัทถ้าเรากินขนมโดนัทเราจะเป็นยังไง่ามการเด็กเล่นฟุตบอลก็ตอบว่าการเล่นฟุตบอลเป็นการออกกําลังกายอย่างหนึ่งสามารถทําให้เราเนี่ยร่างกายแข็งแรงอะไรก็ว่าไปนะคะแล้วก็ทํามาส่งนะลูกนะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะไว้เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ